สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมนะ Thanakrit Channel นะครับ ในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิว นมช็อกโกแลตนั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะเรามีทั้งหมดสามแบรนด์ด้วยกันอย่างแรก Dutch Mill นะครับ ราชานมจืด โอวัลติน ราชานมช็อกโกแลต และเมจิ ราชานมทุกชนมทุกอัน อันนี้เป็นนมแบบไม่ใช่เป็นไม่ใช่ชนิดกล่องนะ อันนี้จะเป็นชนิดขวดนะผม นี่ชนิดขวดนะ เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นชนิดกล่องนะผม โอเค ก็ผมจะบอกราคานะ สองอันนี้ราคาเท่ากัน สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ แต่อันนี้ สิบสี่บาท คุ้มกว่าไหม อืม ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม ว่ามันราคาเท่าไหร่ หลังจากที่ผมคำนวณมาเสร็จแล้วนะผมก็ สรุปได้ว่าหยดที่หนึ่งมิลลิลิตรที่แพงที่สุดก็คือโอวัลติน สิบสี่บาท ได้หนึ่งร้อยแปดสิบมิลด้วย คือแพงมาก อันนี้ราคาเท่ากันก็สองร้อยมิลเท่ากันเลยนะ สำหรับผมนะ มันต้องตัดสินด้วยรสชาตินะ อย่าไปตัดสินเรื่องราคา ราคาแพง ราคาถูกอะ อย่า อย่าไปสน สนที่รสชาติมากกว่าครับ มาเริ่มจากอันแพงที่สุดเลยครับ โอวัลติน เริ่มเลย เจาะเลย ราชาแห่งนมช็อกโกแลตจะเป็นยังไง ไหล ดู อืม อืม เข้มข้นนะผมทุกคน เข้มข้นมาก แล้วก็ มีความหนืดด้วยทุกคน อืม ถือว่าใช้ได้นะ รสเข้มข้นเนี่ย Dutch Mill ราคา ราชานมจืด นะผม นี่จะเข้มๆ อันนี้น่าจะแบบ อันนี้ ดาร์กช็อกโกแลต โอวัลตินน่าจะ ดาร์กช็อกโกแลตเยอะกว่า อันนี้ ดาร์กช็อกโกแลต ช็อกโกแลตน้อยกว่า เพราะมันจืดกว่านิดนึง แล้วเนี่ยมันจะเหลวกว่า มันไม่ค่อยติด ก็ต่อไป เมจินะผมเป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน แต่เป็น ช็อกโกแลตมอลต์นั่นเองนะผม ก็จะมีแคลเซียม มีแคลเซียมนะผม มีมีวิตามิน บี สอง แล้วก็ฟอสฟอรัสนั่นเองนะ รู้สึกว่า เมจิอ่ะ รู้สึกว่ามันจืด มันจืดมากเลยทุกคน เนี่ย มันจืดมาก คือ สัมผัสอะคือช็อกโกแลต นมช็อกโกแลตแหละ แต่รสชาติอะมันจืดๆครับทุกคนคือแบบ มันจืดมาก แต่รสชาตินะจะมีรสชาติส่วนมากจะออกทางมอลต์มากกว่า กลิ่นมอลต์เข้ามานี่สิ่งที่ผมชอบที่สุดนะ ก็คือโอวัลตินนะผมราชานมช็อกโกแลตนั่นเองนะผม คือก็ถือว่า ถือว่าการใช้ได้นะ พอกินได้นะ แต่ถ้าเป็นอันสุขภาพก็นี่เลย ช็อกโกแลตมอลต์ช็อกโกมอลต์ โอเคนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้นะ ขอลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับผม